สวัสดีค่ะ นี่นะคะบรรยากาศร้านค่ะกับนางฟ้าและผู้ช่วยของเราค่ะ เงียบๆค่ะวันนี้
อ่านไปที่แกมาถ่ายรูปคู่กันได้ไหมกลัวไหม
ถ่ายวิดีโออยู่ค่ะ
เออถ่าย
สงสัยยังสงสัย นี่ค่ะวันนี้จะสองสองทุ่มสองทุ่ม
น้องหนึ่งน้องแก้มอุ้ม
ครึ่งละ
ไปไป ไม่ไปไม่ไป
ไม่ได้
ทำไมอะ
ชอบจับมึงไงฮะ มันจะเล่นนะสิเห็นเยอะๆชอบเนี่ย ชอบจะตายแบบมันเล่น
บ๊ายบายสวัสดีค่ะหนักหัวค่ะหัวก็ค่อยจะจะหล่นออก
เดี๋ยวกระจังหัวแตกพอดี
ค่ะ สีถลอกหมดแล้วค่ะ ทำหัวใหม่ค่ะหัวนี้ไม่ค่อยแน่น โอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะ